โดนแล้วครับเพื่อนๆ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ อ่าสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเช้าวันนี้ อ่าปุ้มได้มาที่บ้านน้องเกมนะครับ เพื่อที่จะทำการออกทริปกัน ส่วนวันนี้เราจะไปที่ระยองนะครับแถวแกลงจะไปที่ไหนจะทำอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามดูกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับช่วยที่ที่รบกวนติดตามกันมานะครับ อ่าครับออกเดินทางกันเลยครับไปจังหวัดระยองนะครับ อ่าครับเพื่อนๆตอนนี้ปุ้มมาแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทตรงมีนบุรีนะครับ อ่าเติมเติมอัดให้เต็มถังนะครับเพราะว่าเราเดี๋ยวจะวิ่งยาวเลยประมาณเกือบสองร้อยโลครับไปที่ระยอง ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องเกมนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงติดตามกันนะครับทริปนี้เป็นทริปดำน้ำนะครับจะพาไปดูว่ามันจะสวยขนาดไหนครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆตอนนี้ปุ้มอยู่ตรงถนนหมายเลขสามศูนย์สี่เก้านะครับถนนจารุวรตรงพนัสนิคมนะครับ เอ่อเกมบอกว่าใช้ไปถ้าเกิดเราไปทางนี้มันน่าจะเร็วกว่า เออเดี๋ยวลองตามน้องเขาไปดูนะครับว่า มันจะเร็วอย่างที่น้องเขาบอกหรือเปล่านะครับ
ไปทัวร์รีสอร์ทครับ
ทำไมคนเยอะเหมือนกันเนี่ย
อืม
นึกว่าไม่มีคน
มาจากไหนกันเนี่ย ครับอ่าตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือเดอะทอยแล้วนะครับที่เราจะนั่งเรือไปดำน้ำกันนะครับ ครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ปุ้มอยู่ที่เดอะทอยรีสอร์ทนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศภายในเดอะทอยรีสอร์ทนะครับ ก็สาเหตุที่มาที่นี่เพราะว่าผมจะลงเรือไปดำน้ำกับน้องเกมนะครับวันนี้มีทริปดำน้ำกับน้องเกม เดี๋ยว ฝากเพื่อนๆติดตามไปดูกันนะครับว่าดำน้ำคราวนี้จะเจอปะการังเจอปลาสวยๆไหมเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ อ่าครับตอนนี้ก็อยู่ที่เดอะทอยนะครับก็กำลังเตรียมตัวกันกับพวกพี่ๆที่เขาจะพาไปลงเรือนะครับก็มีน้องเกมนะครับ
อ่าที่อันนี้ที่ได้ พักมากเลยครับ
เรียบร้อยส่งไปให้ในแชท
ครับผม ขอบคุณนะครับ
อันนี้เราลงเรือกี่นาทีอะน้องเกม
ไม่รู้เลยผมเคยว่า
ยังไม่รู้เลย
ต้องถามพี่พนักงานเลย
<laughs> นั่งนั่งเรือไปไปนานไหมครับพี่
ประมาณสิบห้านาทีครับผม
สิบห้านาทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับสิบสองถึงสิบห้านาที
อ๋อครับขอบคุณครับ
วันนี้ค่อนข้างจะมีคลื่นนิดนึง
อืมแต่วันนี้ฟ้าโปร่งอยู่
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าโชคดีนะ
ใช่ครับวันนี้อาจจะมีลมหน่อยครับแต่ว่าได้อยู่ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าแย่
<laughs> ครับ อ่าครับตอนนี้พวกปุ้มกับน้องเกมก็กำลังจะเดินไปลงเรือกันนะครับ เรือจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ท่าท่าเรือเดอะทอยนะครับ เดินข้ามฟากถนนมานิดเดียวเองไม่ไกล ก็เห็นพี่เขาบอกว่าตอนลงเรือก็ให้ระวังสิ่งของที่จะเปียกอย่างโทรศัพท์กระเป๋าตังค์นะครับเพราะว่าน้ำมันจะขึ้นถึงหน้าแข้งเราไงครับ ก็ให้เก็บของไว้ที่สูง เดินใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงฮะเห็นเรือยังครับเรือจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้ วันนี้เห็นพี่เขาแจ้งว่าคลื่นน่าจะแรงนะครับ นั่งเรือถ้าจะมันแหละครับงานนี้ เนี่ยเดินลุยกันไป ครั้งแรกเลยนะครับที่ปุ้มจะได้ ไปดำน้ำดูปะการัง <laughs> อ่าออกเดินทางกันแล้วครับ น้องเกมเอาเอาตีนเอาตีนกบมาสองชุด
เผื่อใครเผื่อได้ใช้แต่น่าจะไม่มีใครใส่เท้าเลย
ใส่ไซส์ใส่เกมไม่ได้แน่เลย
เล็กสุดเลย โอ้ใช่พี่ต้องเบอร์ น่าจะไม่มีใครใส่ได้ เราจะไปแค่
เกาะนะครับมันจะมีเกาะมันในมันนอกมันกลางนะครับเราจะไปแค่เกาะมันมันในกับมันกลางนะครับ
อ่าเกาะมันกลางจริงๆแล้วก็จะมีทะเลแหวกอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นสันที่มันไม่ได้ยาวมากนะ ก็จะเป็นสันทรายยื่นออกไปครับ แล้วก็เป็นตรงช่วงแนวหินตรงด้านโน้นนะครับ นั่นคืออีกจุดหนึ่งครับ แล้วก็ทางด้านขวามือตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ จะเป็นเนินทรายขึ้นมานะครับ ที่ยื่นออกจากตัวเกาะนะครับ
สีเหมือนเกาะสุรินทร์เลยลอยแบบ อย่างนี้เลย
น้ำสวยไหม
สวยครับสวย
สวยไหมสวยมากเลย
วันนี้ถือว่าดีครับแล้วก็ใช่ใช่
ไม่แมงกะพรุน เกาะมันดา เกาะมันกลาง
ช่วงนี้เป็นช่วงที่กระพุนเข้าครับ
อ่าครับ ก็ตรงนี้เป็นจุดที่เขาเรียกว่าทะเลแหวกของเกาะมันในนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจมานะครับ ให้มาติดต่อที่ท่าเรือ เดอะทอยเดอะทอยรีสอร์ทนะครับ แล้วก็จะมีค่าบริการนะครับ ทั้งหมด สามพันเก้าร้อย นะครับ ก็หารกันได้ถ้ามีเพื่อนๆมาเยอะๆนะครับ ก็จะได้มาเจอวิวสวยๆแบบนี้ครับ เป็นทะเลแหวก เราไม่ต้องไปไกลถึงกระบี่ครับ มาแค่ระยองเราก็ได้เห็นแล้วครับ เกาะมันในครับ นี่ครับเพื่อนๆเกาะมันใน เห็นทะเลแหวกไหมครับเนี่ยครับทะเลแหวกเดี๋ยวแป๊บนึงน้องเกมเขาจะเอาโดรนบินขึ้นไปให้ดูนะครับ สวยมากเลยนั่นนกสุขภัณฑ์นะครับ <laughs> นกอะไรนกสุขภัณฑ์นกนางนวลครับ
เทคออฟนะฮะ แต่ว่าสอง ทะเลแหวกให้ดูอันนี้ขออนุญาตเลย
อันนี้น้องเกมกำลังจะเอาโดรนขึ้นนะครับ
ได้ลงได้เล่นได้เลย แต่ว่าอย่าลงไปลึกนะ
เอานะ
อืม
ช่วงนี้เป็นกระปุกมีแต่
โดนแล้วครับเพื่อนๆโดนปะการังเรียบร้อย
เป็นไงบ้างครับพี่
คันนิดๆครับ
พี่ยัง มีดอกไม้ทะเลครับ
ครับ จะบอกว่า ตอนนี้ปุ้มไม่ไหวแล้วครับเมื่อกี้ลงไปถ่ายภาพใต้น้ำ แล้ว แขนไปโดนอะนิโมนทะเล ก็คือตัวปะการังทะเลครับมันจะมีพิษ อ่า เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าเกิดเราดำไปอย่าไปแตะต้องปะการังหรืออะไรเลยนะครับเพราะว่าพี่ก็บอกว่า สัตว์พวกนี้มันจะมีพิษของมันเองในตัว ตอนนี้ผมกำลัง พยายามกรรเชียงกลับเข้าฝั่งอยู่ ออ แต่สวยครับสวยมากถือว่าคุ้มครับ ไม่ต้องไปไกลถึง ฝั่งอันดามันครับเนี่ยแค่ฝั่งอ่าวไทยเราก็ได้เห็นแล้วระยอง เออ คุ้มครับคุ้มครับทริปนี้ที่มา เมนูเมนูตอนกลางวันครับ <laughs> ได้เต็กเล้ง
อ่าใช่ ได้แล้ว
ปลาสีขนปลากระบอก ร้อนครับแต่ สวยครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าทะเลที่ระยองจะสวยขนาดนี้ น้ำใสมาก ตรงที่ปุ้มอยู่เนี่ยครับเขาเรียกว่าเกาะมันกลาง อันนี้เป็น อะไรที่แบบฟ้าใสมาก อ่าก็ตอนนี้เราก็กลับเข้าฝั่งกันแล้วนะครับเหลืออีกสักพักหนึ่งพวกเราจะไปหาข้าวกินแล้วครับไม่ไหวแล้วครับหลังจากดำน้ำมา
น่าจะโดนแรงครับผม ใช่ครับ แผลบอกเพราะว่าไม่ได้เป็นบาดแผลอะไร ร่องรอยคือร่องรอยจากการเกาผม ไอ้ นั่งเกาหนักเลยใช่ไหม ตอนโดนเหมือนกับโดนแทง
ครับตอนนี้เราก็กลับขึ้นฝั่งกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะบ่ายแล้วครับยังไม่ได้กินข้าวกันเลยครับ เออสวยครับทะเลที่ระยองไม่คิดว่า น้ำจะใสแล้วก็เห็นปะการังได้สวยขนาดนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง PUM Rider th ครับชมบรรยากาศทิ้งท้ายกันไว้นะครับ ก็ตอนนี้มานั่งทานอาหารที่ร้านครัวทะเลซีฟู้ดนะครับ อยากกินมาก ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ คะน้าน้ำมันหอย ดูอาหารนะครับ สั่งมามีต้มยำทะเล ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ แล้วก็หอยแครงลวก น่ากินไหมครับ แต่เสียดายผมกินอาหารทะเลไม่ได้